สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่าน
ใช่
ให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
เป็นไง
ตอนนี้เรายืนอยู่บนพื้นที่เขาเรียกเฟสใหม่นะ เพราะหลังจากปีกจักรจันทร์มันเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ
เออเฮะ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็เหลือแต่เก็บงานแล้ว ทีนี้งานหนักๆก็จะต้องย้าย move on มา
อืม
สู่พื้นที่ที่เปิดใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่ะพื้นที่บริเวณนี้เราได้ยินกันมาบ่อยแล้ว เราเรียกว่าพื้นที่แพะหยางนะครับนะเหตุผลอะไรที่มันเป็นแพะหยางเนี่ย
อืม
เราเคยอธิบายไปแล้วว่าบริเวณนี้มันเป็นที่ที่สมัยก่อนมันเหมือนทุ่งนะ มันเหมือนทุ่งแล้วเขาก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะที่เขาเลี้ยงเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ผลิตลูกเนี่ย
ค่ะ อ่า
เขาก็จะปล่อยปล่อยอยู่โซนด้านหลังนั่นแหละ
อืม ซึ่งมาซึ่งมาจากไอ้ที่ที่เขาเลี้ยงเลี้ยงอยู่อะนะคอกคอกเขาหรืออะไรเขาล่ะอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่าแล้วเขาก็จะปล่อยให้มันมากินหากินเนี่ย
เออใช่
มันก็จะมาชอบมาอยู่บริเวณเนินเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนกับหาแหล่งที่มันชอบ
ถูกถูก
หาแหล่งที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันคือมีอาหาร
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือสัตว์เนี่ย มันจะมีเซนส์ของมัน
อืม อืม
ว่าตรงไหนเป็นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
ในในในภาษาเราอาจจะใช้ที่ว่าตรงไหนมีพลัง
เออใช่
แต่สัตว์มันไม่รู้ไง
ค่ะ
มันก็จะเลือกที่ทำเลที่มันมันมันมองแล้วว่ามันปลอดภัย
อืม
คืออันเนี้ยลักษณะมันเป็นเนินนะแล้วเวลามันนอนอยู่ตรงเนี้ยมันจะเห็นกว้าง
อ๋อ
เห็นไหมอันนี้นะ
มีอาการว่าตัวเองกำลังกินอยู่ด้วย
เออ แล้วมันก็จะปลอดภัย แล้วมันก็มันก็ดูอะไรได้รอบๆ
เออ เวลาใครไปใครมาฉันก็มองเห็นว่างั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
จ้ะ
คนโบราณเขาก็สังเกตเนี่ย
อืม
เหมือนอย่างที่ที่เราเรียกว่าที่วัวนอนอย่างเนี้ย
ค่ะ
เออ ก็วัวมันเนี่ยปกติสัตว์พวกเนี้ยสัตว์เท้ากีบสัตว์ใหญ่เนี่ย มันจะไม่ค่อยล้มตัวนอน
อืม
มันจะเดินกินของมันทั้งวัน
ไปเรื่อยๆอืม
เออ มันก็ไปไปไปเรื่อยๆ มันจะไปนอนคอกมัน
ค่ะ
หรือมันจะต้องมีที่ที่มัน <laughs> ภาษาพระเรียกสัปปายะ สบายอ่ะกูแบบรีแลกซ์มาก แล้วก็ไปนอนเออ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เนี่ย คนโบราณเขาก็สังเกตว่าเฮ้ยที่ตรงนั้นอ่ะ เป็นมงคล
แสดงว่ามันดีไง
มันดีใช่หรือ
อืม
หรืออย่างที่เราคุยกันว่าพลังเนี่ยมันมากับน้ำ
ค่ะ
นะ โดยธรรมชาติตรงนั้นมันก็จะเป็นที่ต่ำๆแล้วก็โล่งๆ
ค่ะ
สัตว์มันก็จะลงมากินน้ำ
เออ ค่ะ
พอสัตว์เยอะ คนก็ไปล่าสัตว์ ก็เลยกลายเป็นชุมชน
อืม
ก็เลยกลายเป็นอารยธรรม
ค่ะ
เห็นไหมมันมาจากมันมาจากความรู้พื้นฐานในการสังเกตทั้งนั้นเลย
อ่า เขาเรียกว่าจากแอ่ง แล้วก็เป็นอ่าวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คืออ่าวนั่นเอง
อ่า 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 นะ อ่าตอนนี้ตรงนี้เราก็เลยพออาจารย์เห็นเนี่ย แล้วอาจารย์มาสำรวจชัยภูมิแล้ว
อืม
อาจารย์ก็เลยตั้งชื่อมันว่าแพะหยาง
ค่ะ
ให้มันสมกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นเวลาที่อาจารย์มาตรวจที่
คือ
นะเราเคยได้ยินปูนั่งบัลลังก์อ่า
แล้วก็ควายก็มีนะ
อ่า วัวนอนก็มี
<laughs> วัวนอนก็เนี่ย
เออ
ในที่พื้นที่ตรงนี้ตาโตยังจำได้
เออ
ตั้งแต่แรกๆเพราะว่าทุกครั้งที่เราขับผ่านมา
เออ เออ
ก็ชอบมองมันแพะมันมาอะไรกันตรงนี้เยอะมาก
ใช่ใช่
จับมันมันหลายตัวจนแทบจะนับไม่ได้เลยอ่ะแล้วตกกลางคืนพอมันก็หายไป
ใช่ ใช่
อ่ะพอตกกลางวันมันก็มามีวิ่งเล่นสนุกอะไรต่ออะไรแล้วก็เคี้ยวอะไรตลอดเวลา
มา เออ ใช่ นั่นแหละนะเนี่ยอันนี้ก็เลยก็เลยกลายเป็นสาเหตุนะทีนี้อ่ะใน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 ทางอาถรรพ์หรือว่าในทางชัยภูมิฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ตามนี้ทีนี้เวลาถ้าอาจารย์มาตรวจสอบพื้นที่นี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็มาเริ่มศึกษากันว่า
อืม
อ่ะทิศทางมันเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้โดยฝีมือนะป๋าต้องยอมรับจริงๆว่าป๋าไม่เคยวัดมาก่อนหนึ่งตาโตไม่เคยวัดมาเหมือนกัน
อืม ไม่เคยวัดแล้วก็
อ่าไม่เคยวัดที่ไม่เคยดูที่
คิดไม่ถึงด้วยอ่ะ
คิดไม่ถึง แต่ว่าอาจารย์ก็ไม่เคยวัด แต่อาจารย์บอกป๋าได้ว่าไอ้ถนนเส้นเนี้ยเวลามันขึ้นมาตรงๆอย่างเนี้ยมันจะเป็นองศา หนึ่งสามห้า
อาจารย์มีตา Predator
เออป๋าก็แอบเว้ย ป๋าก็ไม่เชื่อ
อ้าวมันต้องมีบ้างใช่ไหมจริงเหรอรู้ได้ไงอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมเออ พออาจารย์ขึ้นรถไปปุ๊บอ่ะป๋าก็วัด เฮ้ย
<chuckles> จำได้ป๋ายังบอกให้ตาโตเอาเข็มทิศมาแล้วเราก็เอาเข็มทิศมาสองคนแล้วเราก็มายืนดูเอ้ย
เออมาวัดเลย เออ เออ เอ๊ะมันใช่ด้วยเออ
ทำไมใช่ได้อ่ะ
ใช่นี่แหละเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นทิศทางมาของพลังแนวแนวในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งองศาพิเศษ
เออ ค่ะ
นะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเกตพื้นที่นี้ทั้งหมดให้มันโล่งขึ้น
คำว่าองศาพิเศษป๋า
อืม
ก็ต้องอธิบายให้ <coughs> เอฟ ซี ลูกศิษย์เราเข้าใจรายละเอียดมากขึ้น
อ่ะ องศาพิเศษเนี่ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะถ้าป๋าจำไม่ผิดมันน่าจะมีประมาณแปด
ค่ะค่ะ
แปดทิศ
มีมีมีใช่แปดทิศถูกต้อง
มันมีแปดตำแหน่ง อ่านะแปดตำแหน่ง คือมันเป็นมันเป็นเงื่อนไขที่ที่คนโบราณเขากำหนดไว้ว่า
อืม
ถ้าบ้านเรือนไหนหรือสถานที่ไหนตั้งอยู่ในแนวองศาแบบนี้
อืม
ก็จะมีความเป็นมงคลพิเศษ
โอ้ลมหนาวมา
นะ อ่าอย่างที่เราเราได้ยินกันหรือว่าท่านอาจารย์ใช้บ่อยเนี่ยก็คือหนึ่งสามห้ากับสามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
ลักษณะนี้อาจารย์เรียกว่าฟ้าดินบรรจบ
ค่ะ
นะมันเป็นทิศทาง เฉียนเนี่ยสามหนึ่งห้าคือตะวันตกเฉียงเหนือเป็นฟ้า
ใช่ค่ะค่ะ
อ่า เอส อี เนี่ยหนึ่งสามห้าเป็นดิน
ตะวันออกเฉียงใต้
อ่าฉะนั้นมันเป็นช่องทางเชื่อมระหว่างฟ้าดินเขาเลยเรียกว่าฟ้าดินบรรจบ
อ้าวมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้นะ
อ่ามันมีที่มาที่ไปอันนี้เขาเรียกว่าฟ้าดินบรรจบนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอ่ะป๋าโปรยไปอีกนิดนึงจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะมันจะมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะอาจารย์เรียกว่าสุยเหลินเหวิน
เหลินเหวินซุย
เออเหลินเหวินสุยหรือสุยเหลินเหวินเนี่ย
<chuckles>
เรียงเรียงลำดับเหมือนภาษาไทย
โอเค
อ่าก็สุยเนี่ยก็คือได้ยินแล้วก็รู้แล้วมันคือน้ำมันคือทิศน้ำแห่งความมั่งคั่ง
น้ำ จ้า อือฮึ
ฉะนั้นทิศน้ำแห่งความมั่งคั่งมันก็จะอยู่ทิศเหนือ อ่าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตำแหน่งองศาพิเศษในทิศเหนือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเลนจ์มันก็จะอยู่ประมาณสิบสามถึงสิบแปด
อืม
น้ำพุเนี่ยน้ำพุที่สิงคโปร์
ค่ะ
น้ำพุที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่คนต้องไป
อือฮึ
เออน้ำพุแห่งความมั่งคั่งที่สิงคโปร์องศาน้ำพุนั้นสิบแปดองศา
ก็คือวัดจากตัว
ไทจี
ไทจีของพื้นที่
อ่าแล้ว ใช่แล้วเขาลากเส้นนี้ไปแล้วเขาเอาท่อส่งน้ำขึ้นไปให้มันออกในตำแหน่งที่สิบแปดองศา
อ่า เพราะเขาทำฮวงจุ้ยไง
ถูก
แล้วคนทำฮวงจุ้ยให้เนี่ย
อืมเนี่ยมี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 แค่นั้นนะ
ก็ต้องเป็นปรมาจารย์ ถูก
มีแค่น้ำพุแค่นั้นนะ
รวยแล้ว
เออรวยแล้วรุ่งเรืองแล้วเห็นไหม
เออ
เนี่ยหลายหลายที่ที่ที่เราเคยไปนะหรืออย่างเนี้ยองศาพิเศษเนี่ย
อืม
เราเคยไปตรวจบ้านเขาเรียกตระกูลเศรษฐี
ค่ะ
ที่ภูเก็ต
อืมใช่
ด้วยความบังเอิญ
อืม
บ้านเขาสร้างในตำแหน่งนี้
บังเอิญพอดี
ไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะมีสินแสในอดีตเพราะเขาเป็นตระกูลเก่าแก่ไง
อ๋อใช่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 
แล้วมันเป็นตำแหน่งนี้พอดีเลย
ค่ะ
เออแล้วอยู่แบบสบายชิว
ก็คือใครที่รู้ศาสตร์วิชา
ๆเออได้เปรียบ
เนี่ย เนาะก็ต้องสร้างไอ้องศานี้ต้องเป๊ะนะ
อืม
ต้องเป๊ะความหมายคือจะบิดจะเบี้ยวอะไรไม่ได้
ใช่ แล้วจะบอกให้ว่าไม่ต้องไปพยายาม ยิ่งพยายามสร้างขึ้นมาให้มันได้นะมันจะไม่ได้
อ้อ อืมอืม ใช่ใช่ลูกศิษย์เรา
มันคือวาสนา
ต้องบอกว่าฟังฟังแล้วต้องต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่า
เออ ใช่
ถ้ามี
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนั้นตามธรรมชาติตามชัยภูมิ
อืม อืม อืม
มันคือใช่
ใช่
เออแต่ว่าถ้าไม่มีแล้วคุณพยายามที่จะไปจัดมันไปทำมันให้มันเกิดขึ้น
เออ นะ นะมัน
บังคับมันอ่ะ
มันจะยาก
อืม
กรณีนี้เช่นเดียวกันกับการที่ตรวจคอนโดไงบางบางคนวัดได้บางคนวัดไม่ได้เอออันนี้คือคือเรื่องนั้น
ค่ะ อ่าฮะ อืม
อันนี้ก็คือรูปแบบของของทิศทางของพื้นที่แล้วกัน
ค่ะ
อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองแหล่งที่มาของพลังที่จะมาเลี้ยงพื้นที่นี้
อืม
นะอ่ะเราก็ไปยืนดูอาจารย์เข้าไปตรวจสอบดูอาจารย์เรียกว่าผ้าลายปักคือการที่มีถนนเนี่ยมีสายถนนที่หลายหลายสายมารวมกันมากกว่าสี่สายขึ้นไป
อืม อืม
แล้วมันต้องเป็นถนนธรรมชาติ
ค่ะ
สร้างเองได้ไหมสร้างเองได้แต่พลังมันจะน้อยกว่า
อืม
นะถ้าสร้างนี้ทั้งแพะทั้งวัว <laughs> เออเอามาเป็นพื้นที่เป็นเป็นพื้นที่ที่ที่มงคลเลยเนี่ยเยอะแยะ
โอเค
อ่ะ ในกูแปลไม่เป็นเลยมึงเนี่ย
แค่วัวไก่ยังมาหมด
เออ อันนี้คือเส้นทางมาของพลังนะ ที่มีถนนมากกว่าสี่สายรวมกันนะครับมันก็จะนำพาพลังมารวมกันยิ่งเยอะสายเท่าไหร่ยิ่งความปรารถนาทวีคูณเท่านั้น
อืม
อย่างเนี้ยที่เราเห็นอยู่โดยสายตาเนี่ยประมาณหกเส้น
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกว่าที่เนี่ยมันจะมีพลังมากกว่าปกติหกเท่า
อืม
เราเคยอธิบายกันแล้วว่าถนนหนึ่งเส้นนำพลังไปบ้านหนึ่งร้อย
ค่ะ
มีหกเส้นก็หกร้อย
ถูกต้อง
อันนี้คือเส้นทางของการนำพลัง
อ่า จ้ะ
นะ เดี๋ยวลงละเอียดอีกทีหนึ่งในเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยๆคุยมีมีหลายซีรีส์นะแต่ว่าอันนี้เอาภาพรวมก่อนอันนี้คือเส้นทางมาของพลังมาจากเส้นทางที่เป็นมงคล
อืม อืม ค่ะ
ผ้าลายปัก
อืม
แล้วองศาที่มาคือหนึ่งสามห้า
สามห้าอืม
อ่า เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยสร้างพื้นที่นี้เนี่ยให้มันอิง สามหนึ่งห้าพอดีโดยที่ใช้ประตูมังกร
อืม ค่ะห้ามังกรเนี่ย
อ่าประตูห้ามังกรเนี่ยเป็นตำแหน่งพระราชวังกลางหลัง
อืม
คือเราเรียนฮวงจุ้ยเราจะเข้าใจว่าแนวกลางเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราเรียกว่าพระราชวังนะมันจะมีซ้ายขวาแล้วมีตรงกลางใช่ไหมอ่ากงกลางเนี่ยคือตำแหน่งพระราชวังหลังเป็นตำแหน่ง backup นะ เพราะฉะนั้นในผืนที่ผืนเนี่ยมันก็จะมีประตูห้ามังกร
อืม
เป็น back ให้
ค่ะ
นะคำว่าห้ามังกรเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูภาพประกอบ
อ่า อืม
มันคือ มังกรที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่เราใช้เนี่ยที่อาจารย์เคยบอกว่ามันมีเคสของคนคนรวมกันห้าคนที่เป็นมังกรทั้งห้า
อ่าเราก็เคยเจอมาแล้ว
อ่าทำให้กิจการรุ่งเรืองนะ
อะไรก็ต้านไม่อยู่ล่ะคำคำใช้คำนี้คนอื่นบางทีเขาปิดกันแล้วตัวนี้ยังอยู่และยังยิ่งรุ่งเรืองอยู่ได้ด้วยค่ะ
อืม เออ ยังอยู่ได้ ใช่ หรือบัลลังก์เนี่ยเมื่อกี้ที่เหมือนที่เราให้ดูภาพบัลลังก์จักรพรรดิจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
เขาก็จะเป็นห้ามังกร
อืมอืม
นะมันก็จะมีสองข้างที่เป็นมังกรข้างหลังอีกสามเนี่ยเป็นเป็นตำแหน่ง armchair หรือว่าเป็น back ให้ให้เรานั่ง
อืม คือมังกรมีซ้ายมีขวาแล้วก็ข้างหลังแล้วก็มีตัวใหญ่สุดอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า ถูกนะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นคือลักษณะของห้ามังกรถามว่าประตูนี้เป็นห้ามังกรได้ยังไงคืออันกลางอันใหญ่ที่มีซุ้มประตูเนี่ยเขาเรียกว่าพญามังกร
ค่ะ อืม
มีตัวเดียวนะแล้วเขาจะมีเสาคู่อีกสี่เสา
ค่ะ เออ
อันนั้นคือสี่มังกร
ค่ะ
ถ้าเป็นจีนโบราณพระราชวังจีนที่เราไปตรวจกันหรือที่เราไปดูกันเนี่ย
อืม
แต่ละเสาจะมีมังกรพันขึ้นไป
เออใช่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 
นึกออกไหม
นึกออก
อ่าแต่พอไอ้วัฒนธรรมเนี้ยเขาหนีไปอยู่ญี่ปุ่น
อืม
หนีจินซีไปอยู่ญี่ปุ่นเขาก็พยายามจะลบลบลบความเป็นจักรพรรดิออกไปจาก
ค่ะ ไม่เอาสัญลักษณ์นั้นมาเพราะว่าฉันกำลังจะแสดงความเป็นตัวตนของฉันเองบ้างแล้ว
สัญลักษณ์ของจักรพรรดิ ถูกต้องแต่ว่ายังไงก็ตามหลักพื้นฐานในการเคารพฟ้าดิน
ก็ยังเหมือนเดิม
ก็ยังเป็นความเชื่อของเต๋าอยู่เอ้ยของของของฮั่นอยู่ของเต๋าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยยังมีรูปลักษณ์ของห้ามังกรอยู่
อยู่ดี
เออซึ่งเป็นประตูฟ้าดิน
อืม
เนี่ยอันนี้คือคือรูปลักษณ์แล้วต่อไปตรงนี้จะใช้เป็นทางเข้าปากทางเข้าของพรีเมียมรีสอร์ทนะเราบูติกอันนั้นเป็นบูติกแล้วใช่ไหมอันนี้จะเป็นสไตล์
อืม ค่ะ
luxury แบบแบบออนเซ็นญี่ปุ่นใส่ยูคาตะเดิน
อ่า สบายๆนะอย่างนี้
เออถือโคมญี่ปุ่น
เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะที่นี่มีครบ
ใช่ ใช่ เพราะว่าให้เข้ากับธีมให้เข้ากับคอนเซปต์ที่ท่านอาจารย์วางไว้
ค่ะค่ะค่ะ อ่า
มันก็จะดูเป็นญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้มันจะมีประตูเล็กอีกอันหนึ่งตาโตก็เป็นเป็นห้ามังกรเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์เล็กนะจะอยู่ด้านข้าง
ค่ะ อืม
เอาไว้สำหรับพอไปจอดรถแล้ว
จะได้เข้ามาได้
แล้วก็เดินเข้ามาได้ แล้วสองประตูเนี่ยมันจะมาเชื่อมกัน
อืม
นะประตูตำแหน่งประตูตรงนั้นนะที่ท่านอาจารย์วางไว้มันก็เป็นตำแหน่งสิบสามองศา
อืม
สุยเหลินเหวินเหมือนกันหรือเหวินเหลินสุยเออมันได้เหมือนกัน
เหมือนเหมือนสวย <chuckles> อ่ะค่ะ
นะเห็นไหมมันก็จะยิ่งบวกพลังเข้าไปอีก
อ๋อ
ทีนี้มันก็กลายไปทั้งยิ่งใหญ่
ค่ะ
ทั้งมั่งคั่ง
มาพร้อมกันเลย
เออ
อีก
ใช่
นี่
อันนี้ก็คือรูปแบบของการจัดวางพื้นที่นะพื้นที่นี้เนี่ยจริงๆมี story ให้เราฟังอีกเยอะ
อืม
คล้ายๆกับพื้นที่ปีกจักจั่นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วอาจารย์ไม่เคยทำอะไรแค่อย่างเดียว
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเนี่ยจะต้องซ้อนเบิ้ลเบิ้ลกันไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความมั่งคั่ง
คือใน พื้นที่เนี้ยจริงๆแล้วถ้าคุณได้เข้ามาแล้วมายืนเอง
อืม อืม
แล้วมายืนอยู่จุดนี้จริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว้าวตั้งแต่คุณเข้ามาจากถนนแล้วก่อนที่คุณจะขึ้นมาบนนี้แล้วล่ะ
อืม อ่า ถูกต้อง
มันเอ่ออาจารย์เคยมีพื้นที่อะไรนะที่บอกว่ามันฉายแสงเหมือนมีออร่า
อ่าอ่าอ่าโอเคอันนั้นคือผ้าคีริ้วห่อทอง
เออ
อ่าโป่ห้วน
อ่ะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยความรู้สึกที่มันพอมันเห็นแล้วเรามีความรู้สึกยิ่งตอนเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นเออ
อืม มันยิ่งใหญ่ ใช่
ขนลุกเนี่ย
มันคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้เปิดพื้นที่เนี่ย
อืม
ทุกคนก็อาจจะดูเอ้ยไม่สวยที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่ามีต้นไม้บังอยู่
เออแต่พอเปิดพื้นที่ขึ้นมาแล้วมันดูแบบเป็นเป็นเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็
อือฮึ
อย่างอย่างอย่างที่เราบอกอะการที่มีถนน cover แล้วก็การที่ตัวมันพื้นที่เองเป็นเนินอย่างเนี้ย
ใช่
เพราะว่าถ้าเราเราเป็นที่ราบแล้วถนนพุ่งมาชนอย่างนี้
อืม
เราก็จะเสียหาย
ถูกต้องถูกพิฆาต
เพราะฉะนั้นเราต้องต้องยกขึ้นมา เพื่อให้พลังเนี่ยมัน
อ่า ชะลอ
มันชะลอแล้วมัน soft อันนี้คือพื้นที่ที่ <laughs> ลุงมั่นลุงมั่นลุงมั่นนี่ฟังคลิปปุ๊บคุณรอนขอจองทำแชกี
เออ
บอกลุงมั่นอาจารย์จะทำโรงแรม อ่าไม่รู้แหละผมไม่รู้แหละผมจองไว้ก่อนทำแชกีถ้าอาจารย์ทำเมื่อไหร่บอกเลย
โอ้โฮ
อ่ะแล้วก็วันนั้นอาจารย์ก็ฟังอยู่นะ
ค่ะ
ไม่รู้ยอมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์
คือลุงลุงมั่นเนี่ยเขามาที่หลัง อย่างที่บอกว่ามาที่หลังแต่โคตรดังเลยก็คือเขาจะมองเห็นในทุกๆที่
อืมอืม <coughs> อ่า
ว่ามันมีคุณสมบัติที่ดียังไงแล้วตัวแกน่ะ
ใช่ใช่
ก็ก็ต้องบอกว่าช่วงช่วงนี้
เออ
ช่วงท้ายแกคิดว่าแกเป็นช่วงท้าย
เออใช่ แกก็พยายามจะทุกอย่างอ่ะ
อยากมีความสุขแล้วสร้าง เฮ้ย แกจะยิ่งใหญ่อีกหน่อย แกจะยิ่งใหญ่ในประเทศปะเนี่ย <laughs> เออ
เออ เออเออทั้งยิ่งใหญ่ทั้งรวยด้วยไง ไม่หรอกเขาก็คาดหวังคืออย่างลุงมั่นเขาก็ ความปรารถนาของลุงมั่นคือครอบครัวไงเพราะฉะนั้นเขาก็ได้สมปรารถนาเรื่องนี้และเรื่อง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 ความมั่งคั่งเนี่ยมันก็เป็นผลพลอยได้ผลแถมอีกอันหนึ่งนะ
ค่ะ อืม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  ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ป๋ากับตาโตยกตัวอย่างให้ฟังก็คือเพราะว่า คนเนี่ยถ้ามันเข้าใจเนี่ย เหมือนอย่างเราอะ
อืม
นะอันนี้โชคดีอะป๋าไม่ต้องขอ มีคนขอแทน
ขอบคุณขอบคุณลุงมากเลย <laughs> ยังยังใจเย็น
นะ ยังยังเออแต่ว่าเนี่ยโอ้โหคือมีคนเดียวนะที่ทักป๋าแบบนี้พอพอพอเราสอนเราอธิบายเรา
เออ
คุยเรื่องชัยภูมิเนี่ยแกมาถึงปุ๊บเจอหน้าแกบอกเลยว่าคุณรอนถ้าอาจารย์เปิดพื้นที่ลุงมั่นขอจองแต่ว่า
อืม
ก็บอกไปแล้วว่าต้องไปขอขอเรียนท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งว่า
อืมอืมอืม
ท่านอาจารย์จะยอมไหมเพราะยังไงก็ตามเนินบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้าเฉยๆ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีประติมากรรมแพะหยางแปดตัว
อืม
ตั้งอยู่บนสนามหญ้าสวยๆนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
นั้นพื้นที่ข้างล่างเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ มีโอกาสลุงมั่น
รอดูต่อไปว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะสวยไม่เบาเลยทีเดียว
ใช่
ค่ะ